ดีค่ะมื้อนี้สาวลาวพอกะเทินสิมาเฮ็ดเอาะหลามปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่อีหลอก ก่อนอื่นก็สิมาจี่ข้าวก่อน จี่ขิง หัวสิงไคหอมแดง มะเผ็ดจ้ะ ใส่ขิงใส่หอมแดงใส่หัวสิงไคแล้วก็มะเผ็ด ใส่ลงไปต้มให้มันเดือด ใส่มะเขือลงไปค่ะ เกลือจักหน่อย ปิดฝาไว้ทาหม้อฟดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ เอาปลาแห้งใส่ค่ะปลาตาเดียวเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ เห็ดหูหนู หม้อเดือดละค่ะก็สิตักมะเขือขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ใส่ครกค่ะ เอาไปตำจักหน่อย ฮ้อนฮ้อน อุ้ย มะเขือกับมะพริกจ้ะ พริกส่วนหนึ่งก็สิเอาไว้เฮ็ดลูกโดดเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาช่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้หัวปลาช่อน ใส่ลงไปเลย อืม ใส่อีลอก ใส่หัวปี เอาะหลามก็สิใส่ผักหลายๆนั่นนี่ยังมีอีกนะคะยังบ่จบ มะเขือกับพริกที่ต้มมื้อนึงนี่ ต้มแล้วเอาไปตำนะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ลืมถ่ายให้เบิ่งมั้ง ข้าวเหนียวที่เฮาจี่เราลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอุดลืมเปิดกล่อง เนี่ยค่ะอุดสิเอาให้เบิ่ง จี่แล้วก็เอามาฉีกเป็นชิ้นหน่อยๆค่ะ เอามาใส่ จะหอม ใส่ผักชีลาว ต้นหอม กับใบแมงลักจ้ะ คนหลายบ่ได้เนาะปลาสิมุน ค่อยๆคน ปกติเขาสิใส่ หนังก็ได้หนังงัวหนังควายอะค่ะ หรือว่า ปลาแห้งกระรอกแห้งจั่งซี้ อืม นี่นะ ปลาแห้งวุ้ก็เอาปลานี่แหละปลาตาเดียว ตากแห้ง หอม เขาติดหม้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลองชิมมันก่อน อืม แซ่บ อืมใส่ผักหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ผักนี่มีผักหยังก็ใส่ไปโลดค่ะใส่ได้ทุกอย่าง หัวปลา ที่จะใส่หนังงัวแห้งแซ่บค่ะแต่ว่านี่อุดกินกันหลายคนเนาะค่ะเนาะ แฟนอุดเพิ่นก็กินบ่เป็นหรอกค่ะหนังงัว อุดก็เลยต้องใส่ปลาเอาแต่ว่าปลาแห้งอุดบ่มีมีก็มีน้อยเดียวแค่ปลานี่ ปลาตาเดียวอะค่ะ อร่อยหอมมากๆเลยหอมขิงหอมปลาแห้งนำ หอมเครื่องปรุงที่เราใส่หอมมะแขวนนะคะเป็นอาหารที่ชอบมากๆ แล้วล่ะค่ะพี่น้องรุดมาชิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ร้อนๆ หอม หอมมากเลยหอมข้าวจี่ หอมขิงหอมปลาแห้ง หอมเครื่องปรุงทุกทุกอย่างนะคะ